One, two, three, come on!
สวัสดีครับจะพาติวโจทย์คณิตศาสตร์ ONET ม.3 กันนะครับ เรื่องปริมาตรและพื้นที่ผิว ส่วนที่ 1 เรื่องความยาวและพื้นที่ ถ้าพร้อมแล้วก็เปิดเอกสารไปที่หน้า 24 นะครับ ต่อไปเป็นข้อที่ 6 โจทย์บอกว่าป้องออกแบบธงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า บนธงมีรูปสามเหลี่ยมที่มีฐานเป็นความกว้างของธงและสูง 50 เซนติเมตรดังรูป ถ้ารูปสามเหลี่ยมนี้มีพื้นที่ 800 ตารางเซนติเมตร และธงผืนนี้มีอัตราส่วนของความกว้างต่อความยาวเป็น2 ต่อ 5 แล้วความยาวของธงนี้เท่ากับกี่เซนติเมตร ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ โจทย์ให้รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามานะครับ แล้วก็ให้รูปสามเหลี่ยมมา เราจะต้องหาความกว้างและความยาวความกว้างให้กำหนดให้เป็น A เล็กก็แล้วกันนะครับ ความยาวให้เป็น B เล็กนะครับ ขั้นที่ 1 จะหา A เล็กได้ก่อนนะครับ หาจากพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะครับ ก็ ขั้นที่1นะครับพอทอรูปสามเหลี่ยมนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงนะครับ ซึ่งนะครับฐานของเราก็จะเป็น A นะครับ เอาเขียนเป็น A เล็กนะครับ คูณกับสูงก็คือ 50 เซนติเมตรให้มาแล้ว ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ 800 ตารางเซนติเมตรนะครับ โจทย์ให้มานะครับ 800 ตารางเซนติเมตร ก็หา A นะครับ ก็ตัดทอนกันก่อนนะครับเอา2 1 กับ 25 ดังนั้น A ก็จะเท่ากับนะครับ 800 นะครับ คูณ 25 อยู่ก็ย้าย 25 ไปหารนะครับ800 หาร 25 นะครับ ก็จะได้ 32 นะครับ เซนติเมตรได้ความกว้างของสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วนะครับ ต่อไปขั้นที่ 2 นะครับ หาความยาวนะครับ ความยาวนะครับ ได้จากเรื่องของอัตราส่วนของความกว้างต่อความยาวนะครับ เรื่องอัตราส่วนนะครับ ก็จะเป็นความกว้างนะครับ ต่อความยาวนะครับ เท่ากับนะครับ2ต่อ5นะครับ เขียนเป็นเศษส่วนได้2ส่วน5นะครับ เท่ากับนะครับ ความกว้างของเรานะครับก็ เท่าไหร่เอ่ย ก็กว้างได้แล้วคือ32นะครับ ยาวยังไม่รู้ก็คือ b นะครับ ทีถ้าต้องการหา b นะครับ ก็ใช้การคูณไขว้นะครับเอา b ขึ้นมาคูณฝั่งนี้แล้วก็เอา2 5ไปคูณ ก็ย้าย b มาก่อนครับ b นะครับ ก็จะเท่ากับนะครับ32นะครับ คูณด้วย5ส่วน2นะครับ จากนั้นก็ตัดทอนกันได้เลยครับ2 1เป็น2กับ16นะครับ ดังนั้นก็เหลือ16คูณกับ5นะครับ ก็จะได้80นะครับ เซนติเมตรนะครับ คือคำตอบนะครับ ก็อย่าลืมนำคำตอบที่ได้ครับ ไประบายในกระดาษคำตอบนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อ ไปครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.